สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้พาผู้ชมมา ชม บอระเพ็ด พืชสมุนไพร ที่ ส่วนมากทุกภาค ทุก จังหวัดก็น่าจะรู้จัก บอระเพ็ดเป็นอย่างดี เพราะเป็นยา สมุนไพรรักษาโรค ได้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรค เจ็บขา ปวดขาปวดแข้งปวดเส้นปวดเอ็น แล้วก็รักษาโรค ทานข้าวอร่อยให้เจริญอาหาร เวลาคน เบื่ออาหาร ไม่อยากรับประทานอาหาร พอได้ กิน สมุนไพรบอระเพ็ดแล้วก็ทำให้อยาก ข้าวรับประทานอาหาร มากขึ้น นอกจากนั้น บอระเพ็ดก็ยังรักษาพวก โรคสัตว์ หลายๆอย่างเช่นรักษาโรค เกี่ยวกับพยาธิ ในท้องในไส้ของพวกสัตว์ พวกเจ้าของไก่ชนทั้งหลายเวลาเขาจะเอาไก่ไปชนไป ตีกันเขาจะต้องหาบอระเพ็ด เถาบอระเพ็ดมาโขลกให้ ละเอียดแล้วก็ เอาน้ำผสมคั้นเอาน้ำบอระเพ็ด แล้วไปกรอกใส่ปากพวกไก่ หรือบัวควายก็เหมือนกันเวลาบัวควายมันผอม ร่างกาย ไม่อ้วนท้วนสมบูรณ์ พวกตัวไม่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ พวกนี้เขาก็จะเอาบอระเพ็ดโขลกผสมกับน้ำแล้วก็กรอกใส่ปากพวกวัวควายทั้งหลาย เพื่อที่จะมันได้ ถ่ายพยาธิ ออกจาก ท้องออกจากไส้ของมัน แล้วก็ เจริญอาหารอ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่คือสรรพคุณในด้าน รักษาพวกสัตว์ บอระเพ็ดนี้ถือว่าเป็นยาที่ครอบจักรวาล อย่างประเทศอเมริกาก็เขาเอาไปทดสอบ เอาไปวิจัยหรือเอาไป สกัด สารสกัดพวกบอระเพ็ดแล้วก็มี ตัวยาหลายอย่างหลายชนิด สามารถรักษาโรคได้ โดยเฉพาะเด่นๆนั่นแหละ ก็เกี่ยวกับเจริญอาหาร นอกจากนั้นก็ทำให้เวลาได้กินพืชสมุนไพรหรือเอายา เอาบอระเพ็ดมาทำเป็นลูกกลอน ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็เอามารับประทาน ลูกกลอนนั้นก็ทำประมาณสักจอมก้อย แล้วรับประทานเป็นยาวันละเม็ด ก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่เหนื่อยง่าย ทำงานก็แข็งแรงขึ้น เดินไปไหนมาไหนก็คล่องแคล่ว คนแต่เก่าแต่ก่อนเราเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาที่รักษาไม่ให้ร่างกายแก่เฒ่าชราง่าย โดยเฉพาะผู้ที่เอาบอระเพ็ดมาทำเป็นลูกกลอน ใส่น้ำผึ้ง รับประทานวันละเม็ดละเม็ด ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเปล่งปลั่ง เหมือนกับคนที่ไม่แก่ง่าย อายุ 60 ปีก็เท่ากับ 40 ปี 50 ปี อายุ 70 ปีก็เท่ากับ 60 ปี เนี่ย ทำให้ร่างกายนี่ย่นอายุ เราก็เรียกว่าเพิ่มอายุขึ้น ไม่ใช่ย่น เพิ่มอายุขึ้น ให้ร่างกายของเรานั้น เป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาที่ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ร่างกายไม่เหนื่อยง่าย ร่างกายไม่ผอม ไม่แก่ชราง่าย พวกนี้ ยาบอระเพ็ด เป็นยารักษาโรคในหลายๆอย่าง อย่างที่กล่าวมา อ้าว คลิปนี้ก็จะพา ก็คงจะหยุดคลิปนี้ไว้ก่อน ก็สวัสดี